สวัสดีจ้าป้านกเด้อจ้าเด้อ วันนี้มาเจอกับป้านกอีกแล้วจ้ะ พาไปเก็บเห็ดป่าหมวงจ้ะ มากับหมวงแล้วก็มีโบแล้วก็เพียเตอร์เนาะ มากันสี่คนจ้ะ นี่ๆ ป้านกเห็นเห็ดแล้ว นั่นๆ นี่ โอ้ย โอ้ย จะ ไอ้นี่จ้ะ ข้ามขอนไม้ นี่ ดอกเห็ดเนาะ น่ะ เห็ดเหลือง นี่ นี่ อีกดอกหนึ่งจ้ะ เกือบเหยียบไป ใต้ไม้ โอ้ย เจอโบ้ สองสามดอก นี่ เหรอ นี่อีกจ้ะ จริง นี่จ้ะ ไม่ค่อยสวยแต่ว่าก็เอานะจ๊ะ
ไอ้หมวงไปไหนวะ
นู่น ไปกับเปียเตอร์ตรงนู้น เนี่ย
เออ ว่าป่าหมวงมีจริงๆ เว้ย เราไปเดินกับเปียเตอร์ไม่เห็นมีเลยอะ
เออ
เนี่ยดู แต่มันเป็นสีน้ำตาลหมดแล้ว มันเน่า
เออ
มันโดนน้ำชุ่มน้ำ
เนาะ นี่โบ นั่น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 
อ้าวนกของนกอะ นกเห็น
โบเอาเลย โบเอาเลย
แม่
เอาเก็บเก็บเก็บ
เก็บเลยนะ
เออ เก็บเลย
ครับ เออ ป่ามันใช้ได้ เออ เราเก็บไม่ดีด้วย เราจะขายได้ไหมเนี่ย
ฮะ
อย่างเงี้ยขายไม่ได้แล้ว อย่างเงี้ยเราต้องไปเอาทิ้ง เราต้องเอาเหลืองสวย
เออ เจออีกแล้วจ้ะ นี่นะ เราเห็นเห็ด มันจะอยู่ใต้รถ อุ้ย แต่ว่ามันค่อยสวยเนาะจ้ะเนาะ น่ะ นี่ เราก็จะเปิดออกมา น่ะ วันนี้มากันสายแล้วจ้ะ บ่าย 3 เนาะ นี่ เอา โทษโพ แต่ว่าก็เอาคือเก่าจ้ะ น่ะ ไม่ได้เก็บเห็ดนานแล้วป้านกน่ะ มัวแต่คอยฝนจ้ะ ฝนก็ไม่ตกสักที พี่น้องเอ้ย แถวบ้านป้านก นี่ป้านกมาบ้านหมวง จึงได้เก็บ ฝนมันเพิ่งตกเนาะจ้ะเนาะ น่ะ จักเห็ดอะไร เราจะถ่ายให้ดูจ้ะ น่ะ นี่อีก น่ะ นี่จ้ะ เห็ดบานเพลือเพลือเนาะ มีแต่หม่องละดอกสองดอกจ้ะ ไม่ได้มีเยอะ มีสภาพป่า เจออีกแล้วจ้ะ ดอกเห็ด หนึ่งดอกเด้อจ้ะเด้อ นี่ อ๋อ มีอีก มีอีกจ้ะ ไม่มีขนาดก็ไม่เป็นไร แต่ดอกไม่ค่อยสวยจ้ะ นี่ ไม่สวย อุ้ย เหยียบ ป้านกเหยียบตรงนี้ นะ มองไม่เห็นมันหรอก โอ้ ขายาว เป็นรู อาจจะ โอ้ย นี่ ป้านกเหยียบมัน ดอกน้อย นี่ก็ดอก เอาหมดนี่แหละเนาะจ้ะเนาะ จะเดินมาอีกหน่อยหนึ่ง นี่ เชิงแห่งจ้ะ จ้า นี่ดอกทูเวอร์จ้ะ เจอ เจอ จ้ะ โอ้ ดอกบาน นี่อีกดอก ใกล้ๆ กันเนาะ นี่จ้ะ เฮ้ย ทาก เฮ้ย จ้ะ หลบเจออีกแล้ว นี่จ้ะ แต่ว่าดอกเล็กดอกน้อยเนาะจ้ะเนาะ เนี่ย แต่ป้านกก็ชอบแบบนี้จ้ะ นี่ มันแซ่บดี นี่ นะ นี่อีก มันจะอยู่ห่างๆ กันจ้ะ หม่องละดอกสองดอก ไปตะกี้อีกฝั่งหนึ่งเนาะ รอยคนมาเก็บไปแล้วจ้ะ ขนาดป่าลึกๆ ก็เขามาเก็บไปหมดแล้ว ก็เลยต้องเปลี่ยนมาอีกฝั่งหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ อันนี้ดอก เชิงใหญ่ นี่ดอกนี่ หนัก เจออีกแล้วดอกนึงจ้ะ <laughs> ป้านกเจอแต่หม่องละดอกสองดอก โพดโพเนาะจ้ะเนาะ นั่น ดอกงาม เจอเห็ดแล้วจ้ะ นี่ โอ้ น่ะ ดอกมัน ดูสิ โอ้ย รากยาวจ้ะ อ๋อ นั่นขาด เห็ดเปียกจนจ้ะ เดี๋ยว เดี๋ยว น่ะ โอ้ย หมุนอุ้ยปุ้ยจ้ะ อันนี้ น่ะ ดอกมัน เอา เป็นแบบนี้ เจออีกแล้วจ้ะ ส้น น่ะ โอ้ย ไม่ค่อยงามเนาะจ้ะเนาะ นู่น ดอกน้อยดอกเล็ก หลบไปแล้วเนาะ ปะติโท หลายดอกแต่ว่าดอกน้อยจ้ะ เอ้ย ดูสิ น่ะ เป็นแนวนี้จ้ะ มีดอกน้อยๆ นั่นน่ะ นี่ก็แม่นจ้ะ ดูสิ ดอกมัน อันน้อยก็น้อยโพดนะจ๊ะเนาะ แต่ก็เอาคือเก่า เจออีกแล้วจ้ะ โอ้โห พุนแล้ว พุนแล้ว มันอุ้ยปุ้ยคือเก่าจ้ะ จะเอาไง ไม่ให้มันมุ่น น่ะ ติดยาจ้ะ นี่ดอก ดูสิ มีหม่องละดอกสองดอกเก่า เหมือนรอยมีคนมาเก็บนะ นี่นะ นี่ดอก รอยเขาเก็บเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย รอยเขาเอาดอกใหญ่ไปแล้ว เหลือดอกขี้เหร่ไว้ให้ป้านก <laughs> น่ะจ้ะ เละมุ่นอุ้ยปุ้ย แต่ก็เอาคือเก่าจ้ะ เจออีกแล้วจ้ะ นี่ นี่ ดอกงาม เอ้า ยังบ่ทันได้ นั่นเลย หลุดมาแล้ว ดอกน้อย ก็เอาคือเก่า อีกดอก แต่ก็งาม ข้างหลังป้านกมีอีกจ้ะ เดี๋ยวๆ ค่อยๆ เดี๋ยวจะเวียนมา น่าจะนี่แหละ ดอกเห็ด โอ้ย โอ้ย นั่น งุ้มขึ้นมาโลดนะจ๊ะเนาะ เชิงหนาวจ้ะ วันนี้เมื่อเช้า 9 องศาเนาะ ตอนพวกป้านกออกมา 12 จ้ะ เดินมาอีกหน่อยจ้ะ นี่ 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 เห็ด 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 นั่น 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 นี่หลายดอก นะจ๊ะ อีก เนาะ เดี๋ยวก็มาเก็บตรงนี้กันจ้ะ นี่เอาดอกนี้ก่อนเลยกันเนาะ นี่ดอกงาม แต่มันยังไม่บานเนาะจ้ะเนาะ นะ เดี๋ยวเราเปียกอันนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยวนมาเอาตรงนี้ โอ้ย ฝนตกจ้ะ ลงเม็ดเปาะแปะเปาะแปะแล้ว นะ เดี๋ยวขยับมาจ้ะ แป๊บนึง หันมาทางนี้เนาะจ้ะเนาะ ฝั่งนี้ นี่จะดอกเดียว โอ้โห โอ้ย ติดกิ่งไม้ อ่ะ โอ้ย ดอกเห็ดงาม จ้ะ นะ โอ้ จุ่มนี้จ้ะ นี่ นะ โอ้ย งาม ดอกเห็ดงาม อยากมาตรงนี้ โอ้โห นี่ไต่มด นี่ดอกน้อย เอาไว้ก่อนนะจ๊ะเนาะ ถ้ามันอยู่ใต้มดเลย เดี๋ยวมันก็ใหญ่แป๊บเดียว เลยมาอีกนิดนึงจ้ะ อ่ะ มันอยู่ใต้มด นั่น โอ้ย นะ เปิดมดออกมา หลายดอกจ้ะ แต่ว่าดอกมันไม่ค่อยใหญ่เนาะ น่าจะเนาะนะ ฝนก็ตก เอาให้หมด นี่ก็เปิดมันออกมาแล้วเนาะจ้ะเนาะ นี่ หลายดอกจ้ะตรงนี้ เอาได้แต่หัว โอ้ย นี่ โผล่โผล่ นี่อีกดอกจ้ะ เห็นแต่เหลืองๆ โอ้ย มีดอกเดียวแล้ว โอ้ย น่ะ โดนมันเละเลย นั่น โอ้โห ขางาม เละ ติดรากไม้ น่ะ โอ้ย หัก ขายาวแต่ว่าหัก นี่ ทำไมจะได้ดอกนี้ ติดรากไม้ โอ้ย นั่น ว่าแล้ว ขาดครึ่ง เสียดายเลย เลยมาอีกนิดนึงจ้ะ นี่นะ ป้านกจะถ่ายดู นั่น นั่นก็แม่นจ้ะ นั่นด้วย เนี่ย ตรงนั้นเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวป้านกเก็บตรงนี้ก่อนจ้ะ จะได้ยินเสียงฝนตกเปาะแปะเปาะแปะ ป้านกจะจกเอาแบบนี้เลยจ้ะ ดูนี่ ดอกมันไม่ใหญ่นะ ดอกน้อย โอ้โห นี่มีแต่ดอกน้อยๆ จ้ะ น่ะ เอาได้ไหม ไว้ก่อน เดี๋ยวขยับมาจ้ะ ดอกน้อยเต็มเลยจ้ะ แต่ว่ามันจะใหญ่ไหมตรงนี้ นั่น ยุ่มนี่จ้ะ ดอกน้อยดอกนิด นี่น้อยๆ เอาไว้ก่อนนะจ๊ะเนาะ อีกแล้ว สองสามดอก เจอตรงเยอะๆ ให้เปียเตอร์แฟนโบเก็บ เพราะว่าเขาจะเก็บไปขายจ้ะ แล้วก็เก็บกินก็แก๊กๆ นะจ๊ะนะ อุ้ย ที่ถูกทีจ้ะ ได้เห็นดอกมัน จ้ะ เพียเตอร์เนาะ นี่ป้านกเห็นตรงไว้ตรงนี้ เดี๋ยวให้เพียเตอร์มาเก็บ นี่จ้ะ หลายดอก มันจะอยู่ข้างๆ ทางเนาะ น่ะ ถนนเนาะ เนี่ย นี่อยู่ข้างๆ ทางจ้ะ เต็มเลย นะ ดอกเห็ดเนาะ เอาไปทางนู้นก็มีจ้ะ ป้านกได้แล้ว นี่ เห็ด นั่น ได้หน่อยนึงเนาะจ้ะเนาะ ไปจ้ะ ดอกสวย นี่อีก นี่ดอกยาก นะโอ้ยอันนี้ไม่ค่อยงาม
Man ser en och så kommer det tre.
อ๋อ ดอกสวย จ้ะ
Och det är också många.
Ja.
Och här också.
อ๋อ
Överallt.
เจออีกหนึ่งดอกแต่ว่า ฝนตกน้ำค้างกับต้นไม้นั่น เราไปเดินมันเปียกมันจะ นี่ โอ้ดอกสวยนะ ดอกเดียว จ้ะ นี่ดอกเห็ด เป็นจริงแล้ว ดอกสวย เดี๋ยว นี่ พบกับปีเตอร์สองคน อยู่ก็ข้างทาง เนี่ย ข้างทางจ้ะ น่ะ นี่รถจอดเนาะ De är fina.
Ja. De riktigt fräscha.
มันตัวใหญ่ๆต้องให้เขากระโดดเอาดอกหน่อยๆเพราะว่า มันอันนี้ เขาเอาไปขาย เป็นดอกช่วยเก็บ น่ะ นี่
Mm.
อันนี้บานเพอ แต่ว่าไม่ค่อยสวย นะ เจ้าเฮ้อเด้
Ja, de är nära bil.
ม่วง มานี่ ได้เนี่ย เต็มเลย มาเอา
พวกเราก็ได้
อ้าวเหรอ
หมวงได้ขาส้มพาเราไปลุยขาส้ม
<laughs>
เจอขาส้มด้วย
นี่จ้ะ สองคนกำลังมา โทรหาหมวงแล้วมันไม่มีสัญญาณไง
ไม่มีสัญญาณ แล้วเปียได้เท่าไหร่แล้ววะน่ะ
ฮะ เนี่ยมาดู ได้หน่อยนึง
ก็เลยไปได้เพียบเลย
Jo, det går bra.
โอ้ย bara här โบเมื่อกี้เราเดินเราไม่เดินไม่ถึงตรงเนี้ยดูดิ
เนี่ย อ๋อ
ไม่แล้วหมวงพาเรา
นั่นน่ะใต้นั้นน่ะ
Jag har gått i kanten.
ไปหรอก ย่อ
โบ้น่ะใต้นั้นน่ะ
ซ้ายไหนอะ
เนี่ยใต้พุ่มเนี้ย
ป๊าดแล้วไปเจอจุดนี้ตอนไหนเนี่ย
ตะกี้เนี่ย
อ้าวแล้วพี่เตอร์เก็บนี้ก็ตายอะดิ
Oj.
อ้าวแกบอกว่ามันช้า
ไม่ใครจะทำความสะอาด
แกบอกว่ามันช้า
กลับไปบ้านก็ค่อยไปทำ นี่เรารู้จัก พี่พูดอีก
Kommer. Ja.
ไม่ทำเป็นวันของตัวเองหมดนะนี่ของเราเนี่ย
<laughs> ของโบใช่ไหม
ลบ พูดเสืออลังการ
นี่ ได้กัน
ผลงานวัน นี้
Vad gör
ใช่
ได้ กันคนละตะกร้า
renskniv det här då?
นะ
สองตะกร้า
Vad gör kniv det här då?
ของหมวงงามมากเลยเนี่ย
Har inte rensat någonting?
เห็ดรวมดีใจเลยค่ะ
ขาส้ม ขาส้ม
เย่หมวงเด่นหมวง
ของป้านกได้หน่อย
ของป้านกเหลืองหมวงได้สองรอบ
อ่ะ ขอบคุณ
หมวงอยากได้ส้มเนี่ยนี่หมวงได้ 60แล้ว
Det är bara.